ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก่าพารวยเซียนหวยพารวย จะพาพี่น้องกลับมาติดตามเนาะครับเนาะครับกับลาวพัฒนาครับพี่น้องครับแล้วก็แถมหวยหุ้นในอีกสองตัวเนาะครับเนาะคือหุ้นอียิปต์ครับพี่น้องแล้วก็ครับลาวสามัคคีเนาะครับเนาะครับสำหรับครับผมตัวเลขแนวทางครับที่นำมาให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมครับผมครับบ่าวแหลมก็จะเบิ่งตามสถิติเนาะครับเนาะครับที่มีการเข้ามากกว่าหลุดครับผมครับอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาครับผมครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานกันเนาะครับเนาะครับเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ให้ความสนใจครับผมกับลาวพัฒนากันเยอะพอสมควรครับเลขลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาของบ่าวแหลมก็หลุดไปครับพี่น้องเลขออกครับผมบนเก้าสามเก้าเก้าครับพี่น้องล่างหนึ่งสามเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นแฟนครับแฟนช่องของบ่าวแหลมก็จะรู้ว่าครับโดยปกติเวลาคำนวณตัวเลขแนวทางออกมาครับผมเลขตัวหนึ่งที่ติดมาตลอดเลยพี่น้องแทบทุกงวดนะครับเนาะก็คือหนึ่งสามครับผมครับแต่งวดนี้ครับพี่น้องบ่รู้ด้วยเหตุผลกลใดเนาะพี่น้องเนาะคำนวณจังได๋ก็บ่มีหนึ่งสามครับเป็นเรื่องถือเหนือความคาดหวังอีหลีเนาะพี่น้องครับกับลาวพัฒนาครับผมพีคอยู่ตลอดสองงวดแล้วครับผมตั้งแต่พีคมานี่ครับอ่ะงวดนี้ครับผมจะอยู่มัดหรือว่าบ่อยู่เนาะพี่น้องครับมาติดตามมาเบิ่งนำกันครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดเข้ามาแล้วครับผมก็อย่าลืมกันด้วยพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะในการถ่ายทำคลิปต่อไปครับผมครับสำหรับลาวพัฒนาครับผมครับบนล่างวิ่งรูดครับผมครับบนล่างวิ่งรูดบ่าวแหลมฟันให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับคือเก่าครับผมฟันไปเพียงตัวเดียวครับสำหรับเลขวิ่งครับผมฟันแปดนะครับเนาะครับเม็ดเดียวกันเลยครับจับคู่ครับผมครับตัวเด่นตัวเน้นเลยแหละพี่น้องก็คือแปดหนึ่งครับผมพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านอาจจะว่าเนาะครับเนาะครับเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปเฉพาะโหลดครับผมบ่าวแหลมกะครับอาจจะมีหลายท่านที่ชอบแบบนี้เนาะพี่น้องครับก็คือตัวใดที่พอลงได้นำกันครับบ่าวแหลมก็อยากลงเพราะว่าครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งคลิปหนึ่งคลิปเดียวก็ให้เห็นตัวเลขเห็นแนวทางหลายๆตัวโหลดไหมพี่น้องครับความคิดออกว่าครับพี่น้องสิวางได้ก็ครับต้องรอฟังคอมเมนต์อีกที่เนาะครับเนาะ ครับขีดเส้นนี่ครับตรงขนาดพี่น้องครับแปดหนึ่งกันเด้อพี่น้อง <laughs> ครับอย่าลืมครับผมเข้ามาแล้วนะครับเนาะครับมักชอบครับผมแนวทางของบ่าวแหลมครับผมหรือว่าเทคนิคลีลาของบ่าวแหลมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ครับพี่น้องครับต้องขอบคุณนะครับเนาะ กับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นชื่นชอบ ครับผู้ว่ามักบ่ชอบครับผมสามารถเลื่อนผ่านได้ครับผมครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ครับผมงวดประจำวันพุธที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมครับบ่าวแหลมฟันให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเน้นๆกันเลยครับผมแปดหนึ่งครับผมครับนี่คือตัวจับคู่นะครับเนาะ ครับฟันให้พี่น้องแปดหนึ่งครับผมครับ เอาตัวกันตัวร่องไปพิจารณากันเบิ่งอีกนะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวกันครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับพี่น้องเจ็ดห้า ครับเจ็ดห้านะครับเนาะ ห้าแปดครับผม เจ็ดหนึ่งครับผมครับให้ไปเพียงสามคู่นะครับเนาะสำหรับตัวกันครับผมอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเขามาแล้วถ้ามักถ้าชอบเนาะครับเนาะแนวทางของบ่าวแหลมอย่าลืมครับผมกดแชร์ให้บ่าวแหลมนำเด้อครับผม คนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเฮาครับผมได้เห็นนำกัน ครับ อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับกับแนวทางของบ่าวแหลมครับพี่น้องครับ <laughs> ให้มันเกิดขึ้นเขาเด้อคือว่า อย่าให้มันหลุด เอา ฝากเลขสามตัวกันครับพี่น้อง เจ็ดห้าแปด เจ็ดแปดหนึ่งครับผมเลขแปดด้วยพี่น้องตัวนี้ครับผม มาแล้วมีปัญหากับเลขแปด <laughs> เขียนย้ำใดนี่ แทบสิว่าเป็นเลขแปดเนาะพี่น้องอ่ะเบิ่งให้เป็นเลขแปดได้ครับผมครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเลขสามตัวห้าแปดหนึ่งครับผม อ่าฝากเอาไว้ครับผม มักชอบ ก็ตามเนาะพี่น้องเนาะกระบ่มักบ่ชอบพี่น้อง เอฟ ซี เลื่อนผ่านได้เลยครับผมครับบ่าวแหลมขอขอบพระคุณครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับผมอย่าลืมกันเด้อพี่น้องครับสนใจเข้ากลุ่มเนาะครับเนาะครับ ไอ ดี ไลน์ครับพี่น้องครับ สีนี่ท่าลงไปมืดตึ๊บเลยเนาะพี่น้องเนาะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หก ศูนย์ หนึ่งครับพี่น้องฟังบ่าวแหลมเบาก็ได้เด้อพี่น้องคันเบิ่งตรงซื้อแล้วบ่เห็นครับผมครับบ่าวแหลมจะพยายามครับผมใส่ครับผมครับ น้ำเสียงที่มันชัดต่อยชัดคำเนาะครับเนาะครับผิดพลาดประการใดต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องกันนำเอาไปต่อกันเลยครับพี่น้องครับครับผม หวยหุ้นเนาะพี่น้องเนาะครับผมอียิปต์ครับผมครับบ่าวแหลมครับผมช่วงนี้รู้สึกจะมีให้พี่น้องกันเยอะเนาะครับเนาะครับมา ทุกคลิปนี่จากคลิปละสามครับผม สามหวยสามหุ้นเนาะครับเนาะครับหรือว่าครับผม อยากให้มันมีหลายๆพี่น้องเบิ่งรอบเทีเดียวมันแล้วหล่นนะครับความคิดดอกว่า <laughs> พยายามจะเฮ็ดให้บ่มันบ่ให้มั่วเนาะพี่น้องครับ อ่ะ ไปต่อกับหวยอียิปต์ครับพี่น้องสำหรับหวยอียิปต์เนาะครับเนาะครับหวยหุ้นบ่าวแหลมฟันให้ที่พี่น้อง ฟันเลขวิ่งนะครับผม เว้าไปเว้ามากับมั่วเองบ่าวแหลมก็ได้ ก็อยากพันกันแท้ลิ้นนี่ฮะ <laughs> ครับเลขวิ่งฟันให้หาเนาะครับเนาะครับตัวเดียวจับคู่เน้นๆเลยครับพี่น้อง ห้าเจ็ด เบ้ายังจำเลยบ่าวแหลมตัวหนังสือนี่ มันต้องแบบนี้เนาะครับเนาะค่อยสิชัด ครับห้าเจ็ดครับพี่น้อง ครับตัวกันตัวรองเนาะครับเนาะ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะพี่น้องตัวน้อยนี่ <laughs> เอา เฮ็ดไปบ่าวแหลมเฮ็ดจังใดก็ได้ เบิ่งคือเก่า อ่ะขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมผู้ติดตามผู้รับชมเนาะครับเนาะ เอา <laughs> มันสิคอยไข่ไปหน้าดอกพี่น้องครับ จัดสรรว่าท่านลงตัวอยู่ <laughs> มีตัวน้อยตัวใหญ่ อ่ะเบิ่งเลขสามตัวนะครับเนาะ เลขสามตัวกะ อ่ะไปตัวเดียวเลยพี่น้อง สาม ห้า เจ็ดครับอย่าว่าเฮ็ดเล่นเด้อครับผมครับออกมาเต็มๆนี่จะเสียดายครับผมครับเห็นบ่าวแหลมเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเฮ็ดอีหลีดิพี่น้อง อ่าเลขวิ่งเด้อครับผมครับจับคู่กะ ตามนี้เลยครับผมเลขสามตัว สถิติครับพี่น้องสถิติ ของหวยหุ้นอียิปต์นี่ถือว่าเดินดีเด้อพี่น้องครับสถิติเดินดี แตกสามตัวแตกสองตัวครับผม ก็เคยมาแล้วนะครับเนาะครับ หวยเรานี่นี่ครับ เราต้องสังเกตจากสถิติครับผมของเพิ่นเนาะครับเนาะครับเวลาเพิ่นมาเพิ่นเข้านะกะครับก็จะมีเข้ามีหลุดครับพี่น้องครับเป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะของ ของหวยนะพี่น้องครับมันจะบ่มีเข้าอยู่ตลอดดอกครับผมคันเข้าอยู่ตลอดก็อย่าลืมเอิ้นบ่าวแหลมไปเบิ่งนำ <laughs> อ่ะพี่น้องฝากกันไว้ครับผมหวยอียิปต์ฝากสามตัวเมื่อพี่น้องมีหางเดียวครับ อย่าให้พลาด ครับผม ปิดรับกับคุณละพี่น้องช่วง รู้สึกจะหาโมงเย็นครับผม ครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณากันก่อนนี่เด้อครับผมครับบ่อยากให้พลาดเนาะครับเนาะโอกาสดีๆหายากครับพี่น้อง เอาไปกันต่อเลยครับผมกับครับผม ลาวสามัคคีครับผมลาวสามัคคีนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง สถิติถือว่าเดินดีครับผม แต่ว่างวดนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะครับก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับผมมักชอบก็ค่อยตามบ่มักบ่ชอบก็ครับผมเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้อง อ่ะสำหรับเลขวิ่งครับผมบนล่างวิ่งรูดครับฟันที่หนึ่งตัวเดียวครับผม ครับจับคู่เน้นเน้นหนึ่งห้า ครับสำหรับตัวกันตัวร่องครับพี่น้องหนึ่งสาม มาอีกแล้ว <laughs> สามศูนย์ ศูนย์หนึ่ง อ่ะ ฝากเลขสามตัวกันนะพี่น้อง หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้า ครับผมอ้าว ถือว่าใส่ได้นะพี่น้องอ้าวจะพยายามเขียนให้คือตัวชัดๆนี่เด้อครับผมครับอันที่ผ่านมามั่วๆก็ต้องขอกราบประทานอภัยจักหน่อย มื้อแลงพี่น้อง มื้อแลงก็รู้ผลแหละครับผมครับมื้อแลงรู้ผลเนาะครับเนาะครับอ่ะฝากกันเอาไว้ครับผมขออนุญาตให้ไล่จักหน่อยกันนะ ขนาดบ่าวแหลมมาฟ้าวได้นี่พี่น้อง ครับบ่อยาก ยื้อเวลาครับยังกินไปสิบกว่านาทีเนาะครับเนาะ อ่ะต้องขอกราบประทานอภัยเด้อครับผม เอา มักชอบกับเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะบ่มักบ่ชอบเขามาแล้วกับเบิ้งเด้อครับผมครับอย่าเปิดหนีครับโอกาสเนี่ยเนาะครับเนาะมันก็อยู่กับผู้ที่เพิ่นพยายามไขว่คว้าโอกาสเช็คเช่นเดียวกันครับตัวเลขแนวทางคือกันครับพี่น้องแต่มื้อนี้พี่น้องบ่เปิดเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะคลิปบ่าวแหลมพี่น้องก็จะบ่รู้เลยว่ามีแนวทางตัวใดกันบ้างครับผมที่น่าสนใจนะครับเนาะครับดังนั้นครับผมครับ ดังคำกล่าวที่ว่าเลยพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนเนาะครับเนาะหลายท่านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากถือลอตเตอรี่ค่าคักครับ ถามว่ายายซื้อลอตเตอรี่ตัวใดล่ะบ่เคยซื้อจักเทื่อครับนั่นแหละพี่น้องครับด้วยเหตุและผลครับผมครับ ลอตเตอรี่ก็บ่เคยซื้อนะครับเนาะแต่อยากถือครับพี่น้องอันนั้นก็คือเป็นได้ตั้งแต่ความฝันนะครับเนาะครับ ฝันที่จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเนาะครับเนาะครับ ฝันบนอากาศนี่บ่ได้เด้พี่น้องต้องฝันอยู่กระดาษครับผมครับ <laughs> เขียนเอาไว้เด้อพี่น้องอย่าลืมครับผมแคปหน้าจอเอาไว้แคปแล้วครับผมบ่มั่นใจเขียนเอาไว้อีกรอบครับพี่น้องครับเพื่อบ่ให้พลาดนะครับเนาะกันพลาดครับตัวใดให้พิจารณาไปแล้วก็ติ๊ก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 ไว้ครับผมอ่ะอันนี้ก็ครับผมครับคำแนะนำเล็กๆน้อยๆครับผมครับถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่ก็ครับผมอดสาวเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมที่ไว้วางใจครับผมที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับเนาะครับเบิ่งคลิปแนวทางครับผมของบ่าวแหลมครับผมเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายบ่าวแหลมก็ดีใจคือเก่าครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ อยากเข้ามาอยู่ในกลุ่มของบ่าวแหลมครับผมสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับผม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หก ศูนย์ หนึ่งครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หก ศูนย์ หนึ่งครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม